เจ้าผักกาดเจ้า สมศรีใส่มะขาม ใส่ข่า ใส่หอมตุ๊บ หอมหรือว่ากระเทียมนี่แหละเจ้า ตุบใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ใส่ชูรส รสดี ใส่น้ำปลาร้า เดี๋ยวเราจะเอาผักกาดใส่ลงไป ผักจีมีผักจีด้วย เอาใส่ลงไปด้วยกันนะเจ้า บางคนเขาก็จะใส่กระดูกหมูเนาะ แต่สมศรีไม่ชอบ ก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ เราจะจอเปล่าๆนี่แหละ บางคนก็จะหิ่งพริกใส่เนาะ แต่สมศรีจะกินกับน้ำพริกห้า น้ำพริกมะกอก เสร็จแล้วเจ้า ง่ายๆ สไตล์สมศรีนี่แหละ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า จอผักกาดกับน้ำพริกมะกอก นี่เจ้า น้ำพริกมะกอกก็ใส่ข่าใส่ห้า ใส่พริก ใส่หอม ใส่กระเทียมแค่นั้น
กินข้าว จอผักกาด ไข่ต้ม จ้ำกับน้ำพริกนี่นะ ลำขนาดเออสมัยเป็นละอ่อนนะ ไข่ต้มแกนกินสามคน มะ ไข่ต้มแกนกินสามสี่คนพี่น้อง ถ้าน้ำพริกมันกรอกเลยนะเหมาะจะตาย อืม ก็ข้าวสวยก็อร่อยนะคะ แต่ผักกาดผักจี ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน แกงก็ฮ้อน ผักกาดจ้อนนะลำเนาะ อันนี้มันเป็นผักกวางตุ้งจีน